รวมกระดานมัน EP 172 เปิดหัวคลิปด้วยท่านนาเซตหมัดปานปานปาน <laughs> ยอดยุทธบังฮอตครับ เจอยอดยุทธบังฮอตเช่นกันแต้ม 1836 เป็น EP ที่ 33 ครับของท่านนาเซียที่ส่งกระดานสวยๆให้เราได้รับชมกันนะครับถือว่าสุดยอดมากครับฝั่งนั้นไม่ขึ้นสูงนะครับในกระดานแรกกระดานเดินหลังท่านนาเซียเลยค้ำกลางกระดานไว้แทนนะครับฝั่งนั้นขยับลงมุมที่ตา 21 นะครับท่านนาเซีย5ไป 9ฝั่งนั้นขยับ 31 27 ครับตั้งสามเหลี่ยมท่านนาเซียเป็นสามเหลี่ยมมาดูฝั่งนั้น 27 24 ครับท่านนาเซีย94 พร้อมท้าต่อ ฝั่งนั้นต่อครับแต่ต่อมาลงที่ตา 19ท่านนาเซียได้ตัดสินใจลงมุมที่ตา 12 ไป 1 ตัวครับแต้มต่อไปนี้ดูดีๆนะครับเพื่อนๆฝั่งนั้นขยับแทรกกินนะครับตา 14หนีไม่ได้นะครับจะรับกินหรือปิดมี 2 ทางให้เลือกท่านนาเซียบอกขอทางที่ 3 มีแค่2 <laughs> ทุกทางเลือกที่ดีย่อมมีทางที่ดีกว่าเสมอดูแต้มนี้ครับท่านนาเซียขยับ 14 17 นะครับโยนให้กินแล้วก็ทิ้งลมกด3สเดบคอมจังหวะนี้ครับตา 31 เป๊ะเป็นฮอตทันทีโอ้สวยงามมากครับแต้มนี้ฝั่งนั้นก็อึ้งอยู่พักใหญ่เลยนะครับก่อนจะคิดแผนได้ครับขยับ 23 19 ลงมาเปิดทางให้ท่านนาเซียกดกิน2นะครับเพื่อต่อฮอตทิ้งนะครับซึ่งท่านนาเซียนับตาดูแล้วไม่เป็นไรจะกินฮอตกินได้ท่านนายแน่ว่างั้นฝั่งนั้นเอาจริงๆนะครับและทีนี้ท่านนาเซียบอกเลยเดินขึ้นมาไอ้น้องมาดูกัน <laughs> มาอย่างนั้นนะครับสุดท้ายแล้วก็เสร็จท่านนาเซียนะครับจนมุมที่ตรงนี้กลางกระดานเลยเรียบร้อยโรงเรียนท่านนาเซียเสร็จไปครับในกระดานแรกไปว่ากันต่อครับในกระดานที่ 2 ซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของท่านนาเซตบ้างครับฝั่งนั้นเดินหลังได้ทำท่าเหมือนจะตัดหน้านะครับถ้าท่านนาเซตขึ้นซึ่งท่านนาเซตบอกไม่กลัวขยับขึ้นไปครับฝั่งนั้นบอกไม่ตัดถ้าไม่กลัวเราไม่ทำ <laughs> เพราะอย่างนั้น <laughs> ทำเฉพาะคนที่กลัว มีเหตุผลท่านนาเซตขยับ28 24ครับฝั่งนั้น4มา8ท่านนาเซตขึ้นเป็นหน้าคู่นะครับจะแลกก็แลกว่าอย่างนั้นนะครับท่านนาเซตพร้อมรับฝั่งนั้นขยับลงมุมตา13ไปครับไม่แลกท่านนาเซตขยับ26 22ครับเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมันต้องเตอสามเหลี่ยมสั้นว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นขยับ2มา6ท่านนาเซตลงมุมไปครับและจังหวะนี้ครับท่านนาเซตก็ขยับ31 26ฝั่งนั้น1มา5ลักษณะนี้เตรียมตัวตั้งป้อมต่อแน่นอนอย่างที่บอกครับฝั่งนั้นไม่รอช้าครับต่อสลับไปลงที่เนิน14เนินนี้พี่จองว่าอย่างนั้นจองได้ไม่นานครับเพราะว่าท่านนาเซตต่อออกนะครับฝั่งนั้นก็ยังไม่ลดละความพยายามนะครับจังหวะนี้ก็ต่อเหมือนเดิมนะครับมาลงที่ตา14เนินนี้ต้องเป็นของพี่ แต้มต่อไปนี้สำคัญนะครับแต้มดีๆของท่านนาเซียต้อง30 26ครับท่านนาเซีย32 27ถ้าฝั่งนั้นต่อนะครับ14 18เนี่ยท่านนาเซียผมจะลำบากแต่ฝั่งนั้นขยับ8 12ครับกลัวท่านนาเซียลำบาก <laughs> ไหนเพื่อนจะลำบากเราไม่ทำว่าอย่างนั้นนะครับแล้วขยับ11 16ครับเรียบร้อยสิครับไอเนิน14ที่จองไว้นี่แหละครับมองเท่งเลยไว้ทำประโยชน์ไม่ได้นะครับไอเบอร์14นี่ท่านนาเซียแทรกกินและก็ฟรีไปเลยได้กำไรมา1แล้วนะครับขนาดเท่ากันยังลำบากชนะยากเลยท่านนาเซียได้กำไรมาอย่างนี้ก็ไล่ขย่มทันทีครับเข้าฮอตกดกินเลยเพราะนั้นขยับหลบนะครับลงมุมตา20ตอนแรกผมนึกว่าท่านนาเซียจะดึงฮอตมาตา13นะครับมาบังคับและต่อฮอตทิ้งแต่ดูแต้มนี้ครับวิธีชนะง่ายๆไม่ใช่นาเซียครับโยนให้กินแล้วก็ต่อ2สลับดอกจังหวะนี้ครับ2สลับคอมจังหวะนี้ครับสวยสดงดงามปิดจ็อบปิดเกมไปครับในกระดานที่2เสร็จท่านนาเซียไปอีก ไปว่าต่อครับในกระดานที่ 3 ซึ่งเป็นกระดานเดินหลังของท่านนาเซตบ้างนะครับเพราะนั้นเดินก่อนนะครับขยับขึ้นหมาก ขึ้นกลางๆกระดานก่อนนะครับเป็น 5 แต้มท่านนาเซตขึ้นค้ำไปเลยเพราะว่าย่อนะครับฝั่งนั้นท่านนาเซตคลองกลางกระดานไว้ก่อนก็ต่างฝ่ายต่างหาตำแหน่งการเล่นของตัวเองนะครับช่วงต้นกระดานฝั่งนั้นกางแขนออกเรียงเต็มเลยนะครับ4ขุนพลท่านนาเซตขึ้นหน้าคู่เช่นเดิมนะครับพร้อมท้าทายอำนาจในการต่อฝั่งนั้นไม่ต่อนะครับขยับลงมุมท่านนาเซตเป็นสามเหลี่ยมนะครับตั้งสามเหลี่ยมสั้นนะครับคล้ายๆกระดานที่ผ่านมาท่านนาเซตต่อครับในกระดานนี้ไปเสียบไปที่ตา18อึดอัดไว้ก่อนฝั่งนั้นขยับลงมานะครับท่านนาเซตขยับ2มา7นะครับฝั่งนั้นลงมุมตา12ท่านนาเซตยกออกนะครับ81ดันเบี้ยขึ้นฝั่งนั้นต่อทันทียึดเนิน14อีกแล้ววะ <laughs> ยังไม่เข็ดในเนิน14และดูคล้ายจะโดนฟรีนะครับเลยขยับเบี้ยลงนะครับโดนจังหวะนี้ครับธนาเศษเส้นแล้วก็กด2สเลมคอมขึ้นไปตา17เป๊ะนะครับหลุดฮอตเลยพระคุณเลยมาดูกันว่าจะทำยังไงทีนี้ฝั่งนั้นนะครับธนาเศษขยับขึ้นไป และจังหวะนี้ก็จ่อฮอตพร้อมกับขยับเข้าฮอตทันทีไล่ไม่ทันหรอกฝั่งนั้นว่าอย่างนั้นนะครับพร้อมกับขยับลง ทีนี้ก็ไปลงที่ตา5จ่อฮอตไว้ก่อนตอนแรกผมนึกว่าท่านนาเซตจะกดตา1นะครับปิดรูวิธีชนะมี108ธนาเศษบอกขยับ7มา10นะครับเข้าฮอตไม่ได้เหมือนเดิมทีนี้ฮอตเอาไปเฉิดฉายดีกว่าก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับฝั่งนั้นเข้าฮอตไม่ได้อยู่แล้วครับโยกฮอตไปโยกฮอตมาอย่างเงี้ย ฝั่งนั้นทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน <laughs> มาดูว่าจะมีฤทธิ์หรือเปล่านะครับผมบอกได้เลยว่ามีทีเด็ดท้ายกระดานนะครับมาดูกันท่านนาเศษขยับ21 25ขึ้นไปครับ ฝั่งนั้น26 22นะครับท่านนาเซตทีนี้ขยับเข้าฮอตกินฝั่งนั้นหลุดเลยนะครับไอ้สมันน้อยเบอร์22เองไปว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็กดไล่เขาเป็นคนค่อนข้างซาดิสนะครับปล่อยให้วิ่งก็ไล่กวดนะครับ <laughs> เหลือตัวเดียวนะครับที่เดินได้ก็13 9นะครับผมนึกว่าจะจับกินนะครับตอนแรกตา13ธนาเศษขยับ17 14เฉยเลยฝั่งนั้นก็ร้องอ้าวเข้าฮอตได้นี่ว่าเซตว่าอย่างนั้นนะครับขยับ9ลงมา6จ่อฮอตทันทีทำให้โดนแต้มนี้ครับดูดีๆธนาเศษขยับ38ครับทิ้งลมแล้วก็กด3เซเลมคอมจากวันนี้ครับลากเธอมากด3ว่าอย่างนั้นนะครับปิดเกมได้สวยงาม
ไปลุยกันต่อกับท่านต่อไปเลยนะครับ เป็นท่านที่2และท่านสุดท้ายของคลิปนี้ครับท่าน SK
ครับมาในนามมาปราบเซียนมือหมากมหาลัยแต้ม 1,500 เจอกับตัวเต็งม.ปลายครับแต้ม 1,478 เป็น EP ที่4ครับของท่าน SK ที่ส่งกระดานให้เราได้รับชมกันนะครับและกระดานนี้เป็นกระดานเดินก่อน ท่าน SK มุ่งหน้ากองโจรนะครับลักษณะนี้เตรียมตัวเข้าตำแหน่งกองโจร ฝั่งนั้นตั้งลำขึ้นมาแล้วครับท่าน SK เข้าไปเรียบร้อย เป็นกองโจร สังเกตนะครับไอ้เบอร์ 29 ท่าน SK นี่ยังไม่ออกนะครับมีความหมายมีนัยยะนะครับจังหวะนี้ก็ขยับ 20 16 ไปก่อกวนฝั่งนั้นให้ยก2มา 7 คือสิ่งที่ท่าน SK ต้องการครับจับตาดูแต้มนี้ดีๆท่าน SK 23 19 แล้วก็ทิ้งล่ม พร้อมกับขยับกด3สุดเดียวของจังหวะนี้ครับตกตา2เป๊ะเป็นฮอตพร้อมกินนี่ไม่ออกนะครับเลยขยับ 81 คนละตัวละกันว่าอย่างนั้นนะครับท่าน SK ก็โอเคครับ 13-9 ปล่อยกินคนละตัวกินเสร็จปั๊บท่าน SK จะเข้าฮอตนะครับฝั่งนั้นต้องขยับออกทีนี้ท่าน SK ลงมุมไปครับตา 5 พอฝั่งนั้นขยับเบี้ยลงปั๊บไล่กดทันทีไล่กดปั๊บฝั่งนั้นก็เปิดให้กิน2ตัวเลยครับลักษณะนี้เขาเรียกว่ามอบครับผมเรียบร้อยเสร็จท่าน SK ครับในกระดานแรก ไปมาต่อเลยนะครับในกระดานที่2ซึ่งเป็นกระดานเดินหลังของท่าน SK บ้างฝั่งนั้นเดินก่อนนะครับ มาดูว่าท่าน SK จะเล่นอะไรนะครับในกระดานนี้ฝั่งนั้นค้ำกลางกระดานไว้แล้วท่าน SK ยังคงสไตล์เดิมครับ ดูลักษณะแล้วเข้ากองโจรแน่นอนฝั่งนั้นยังไม่แน่ชัดนะครับระหว่างมาตรฐานกับอีปุ้มและจังหวะนี้ก็ขึ้นเป็นอีปุ้ม SK ลงมุมก่อนนะครับตา 13 ลักษณะนี้นี่กองโจร2หน้านั่นนะครับเข้ากินแล้วเรียบร้อยพร้อมเป็นโจรฝั่งนั้นขยับหลบลงมาท่าน SK ยก2ไป6ดูนะครับตัวมุมไอ้เบอร์4นี้ยังไม่ออกรอ31 27นะครับฝั่งนั้นบอกเพิ่งโดนไปตาเมื่อกี้นี่จะมาเอาอีกแล้ว <laughs> ว่าอย่างนั้นนะยังเขียดอยู่นะครับยังเห็นอยู่เพิ่งโดนไปแมปครับลืมไม่ลงฝั่งนั้นขยับ31 27นะครับในจังหวะนี้ท่าน SK ก็ดันเบี้ยขึ้นไปแต้มนี้ทำให้ฝั่งนั้นคิดอยู่พักหนึ่งครับก่อนจะตัดสินใจขยับ32 28เห็นฝั่งนั้นยกตัวมุมท่าน SK ก็ยกตัวมุมบ้างครับ1ไป5ทีนี้ฝั่งนั้นเห็นจังหวะดีหรือยังไงไม่รู้ครับเส้นแล้วก็ขยับแทรกเข้ามาทะลุฮอตเลยว่าอย่างนั้นนะครับจริงครับทะลุฮอตแน่นอนนะครับแบบนี้เลยขยับขึ้นครับ10 14ฝั่งนั้นกลัวไม่ได้เข้าฮอตขยับลงปั๊บโดน2ทันทีนะครับจังหวะนี้ <laughs> โดน2แต่เหมือนโดน3ครับเพราะว่าฟรีไปอีกหนึ่งทีนี้มาเหลือ4ต่อเกียรติโอ้แม่เจ้าเดินยังไงครับเดินมันถอดใจครับฝั่งนั้นขยับ4มา8เดินมันมีแต่ร่างกายแต่ไร้วิญญาณนะครับลักษณะนี้ SK ก็ต่อทิ้งทันทีนะครับแล้วก็ขึ้นกักแต่จังหวะนี้ก็กักอีกตัวเกมจบตรงนี้นะครับเสร็จท่าน SKB ครับในกระดานที่2เรียบร้อยโรงเรียน SK เดี๋ยวนี้พี่หน้าครับผมสวัสดีครับ